พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของง่ายนะ ที่ทำเนี่ย ท่านต้องทำบ่อยๆเสมอต้นเสมอปลายกลับไปบ้านก็ทำเรื่อยๆ จิตอายนะธาตุอินทรีย์กำหนดตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้มรสกำหนดให้ได้ กายสัมผัสร้อนหนาวก็ต้องกำหนด เสียใจดีใจที่ลิ้นปี่นั่น หายใจยาวๆกำหนดให้ลึกๆรับรองท่านจะหาย โกรธเหรอผูกความโกรธเข้าไว้ในจิต กำหนดแล้วท่านจะหายไปเอง คิดอะไรไม่ออก หายใจยาวๆยังอยู่ในรถหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม หายใจยาวๆตั้งสติไว้ที่ลิ้นปีกำหนดคิดหนอ สี่คิดห้าคิดร้อยคิดพันคิดเดี๋ยวคิดออก คิดออกจดไว้นี่แหละของจริง แต่ผู้ปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามนะ โยมจะไม่จะไร้ความหมายจะไม่ได้อะไรเลยนะขอฝากไว้
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง